ลมพายุสายฟ้าฟาด
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับ ท่าประสานแดงรุ้ง Gen 4 อัสนีบาตฟ้าแลบ ก็เป็นท่าประสานแดงรุ้งนะครับอันแรกของผมเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้ทำท่าประสานเลยใช้แต่ท่าประสานรุ้งอันเก่านะครับซึ่งในรอบนี้นะครับกิจกรรมสั่งการใต้หล้ามานะครับดังนั้นนะครับเราก็จะทำท่าประสานแดงรุ้งนะครับก็เริ่มตั้งแต่ Gen 4 ไปเลยนะครับสกิลท่าประสานนี้นะครับมีความสามารถอย่างไรนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่ควรทราบนะครับก่อนการที่เราจะทำท่าประสานแดงรุ้งอัสนีบาตฟ้าแลบนี้นะครับ เราจะต้องทำการเปิดแบบภาพนะครับแม่ทัพ2คนนี้ก่อนนะครับนั่นคือนะครับเราจะต้องมีจกหยงกับโกซุนก่อนนะครับไม่อย่างนั้นนะครับเราจะไม่สามารถใช้ท่าประสานนี้ได้นะครับ และเมื่อนะครับเราสามารถเปิดท่าประสานนี้ได้แล้วนะครับเราก็จะได้ status พื้นฐานมานะครับก็จะเป็นทั้งหมด HP นะครับ 20.3M นะครับทั้งหมดโจมตีนะครับ 1060K นะครับทั้งหมดป้องกันนะครับ 535K ทั้งหมด status นะครับก็คือ status ทั้งหมดเลยนะครับได้มาเพิ่มอีก 15% นะครับก่อนที่เราจะไปดูคำอธิบายสกิลนะครับเราไปดูตัวอย่างการออกสกิลกันก่อนนะครับ
ลมพายุสายฟ้าฟาด ลมพายุสายฟ้าฟาด ลมพายุสายฟ้าฟาด
ท่าประสานนี้นะครับจะทำ damage มิตินะครับใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด 1,835% นะครับและทุกครั้งนะครับที่แม่ทัพศัตรูตาย 1 รายนะครับ damage นั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือ damage ทีมเรานะครับจะเพิ่มขึ้น 40% สูงสุดนะครับจะสามารถเพิ่มได้ 240% เลยนะครับ และจะทำการเพิ่มนะครับเลือดไหล 1 ขั้นนะครับใส่ศัตรูทั้งหมดฝ่ายศัตรูทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับก็จะติดสถานะเลือดไหลเลยนะครับแต่ละรอบนั้นนะครับจะสร้าง damage ของค่า HP สูงสุดเป้าหมาย 20% แต่จะไม่เกินนะครับ 240% ของ damage ของพลังโจมตีท่าผสานก็คือจะเป็น damage ของเลือดไหลนะครับเป็นระยะเวลานะครับต่อเนื่อง 2 รอบและจะทำการสรุปผลเลือดไหลนะครับทั้งหมดที่อยู่บนตัวเป้าหมาย 1 ครั้งก็คือถ้าพ้น 2 รอบไปแล้วนะครับก็จะทำการสรุปผลเลือดไหลนะครับก็คือทำ damage เลือดไหลนั่นเองนะครับระยะเวลานะครับจะไม่ลดลงก็คือจะไม่สามารถทำให้ระยะเวลาของเลือดไหลลดลงได้นะครับ และจะทำการปล่อยนะครับลมคลั่งหักกระดูกนะครับแก่ฝ่ายตนทั้งหมดต่อเนื่อง2รอบอันนี้จะให้กับฝ่ายเรานะครับและจะทำการปล่อยนะครับวิญญาณร้ายใส่กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับต่อเนื่อง2รอบอันนี้ให้กับศัตรูนะครับและจะทำการปล่อยนะครับทักษะนักฆ่าให้แก่ฝ่ายตนทั้งหมดต่อเนื่อง2รอบและจะสามารถนะครับทำการดูดพลังงานท่าประสานนะครับ2แต้มให้แก่ฝ่ายตน พลังงานท่าประสานนั้นคืออะไรนะครับก็คือพลังงานที่นำมาฟื้นฟูท่าประสานให้ท่าประสานเราสามารถใช้ได้ใหม่นะครับก็ถ้าสามารถฟื้นฟูได้ไวนะครับก็จะใช้ท่าประสานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับและจะทำการนะครับปล่อย skill ค่าโกรธแม่ทัพ1ครั้งฟรีๆเลยนะครับแก่ฝ่ายตน1รายแบบสุ่มก็คือจะสุ่มแม่ทัพฝ่ายเรานะครับปล่อย skill ค่าโกรธออกไป1ครั้งนะครับ ในส่วนความหมายของลมคลั่งหักกระดูกนะครับก็หมายความว่านะครับเมื่อได้รับ damage แม่ทัพจะทำการปล่อยนะครับผ่าแยกใส่กับศัตรู1รายแบบสุ่มนะครับหากเป้าหมายนะครับมีเอฟเฟกต์นี้แล้วเมื่อเอฟเฟกต์ปล่อยไปอีกครั้งหนึ่งนะครับจะทำการจุดระเบิดเอฟเฟกต์ผ่าแยกก่อนหน้าที่โดนไปแล้วนะครับทันทีเลยนะครับในทุกรอบนั้นนะครับจะกระตุ้นได้สูงสุด3ครั้งและเมื่อตนเองนะครับปล่อยเอฟเฟกต์ damage สถานะผิดปกตินะครับพลังโจมตีนะครับจะเพิ่มขึ้น 20% และจะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับและพลังป้องกันนะครับ 30% ของตนเองก็คือเมื่อแม่ทัพนะครับที่ติดลมคลั่งหักกระดูกแล้วนี่นะครับได้รับ damage ก็จะทำการปล่อยผ่าแยกนะครับใส่ศัตรูแบบสุ่ม1รายและถ้าหากศัตรูนั้นนะครับมีผ่าแยกอยู่แล้วนะครับก็จะทำการจุดระเบิดเอฟเฟกต์ผ่าแยกทันทีเลยนะครับ เราก็มาดูความหมายผ่าแยกกันนะครับก็จะหมายความว่านะครับแต่ละรอบนั้นนะครับจะได้รับ damage 15% นะครับคิดจากค่า HP สูงสุดของตนเองนะครับสูงสุดนะครับจะไม่เกิน 300% ของพลังโจมตีผู้ใช้และจะทำการสรุปผลเลือดไหลนะครับบนตัวแม่ทัพพันธมิตรทั้งหมด1ครั้งบนตัวพันธมิตรนั้นนะครับก็หมายถึงว่าบนตัวเพื่อนๆนะครับของฝ่ายศัตรูนะครับ ระยะเวลานะครับจะไม่ลดลงเอฟเฟกต์นี้นะครับจะไม่เกิดพร้อมกันนะครับ damage เลือดไหลนั้นครับที่ตนเองได้รับจะเพิ่มขึ้น 40% เมื่อทหารนะครับแม่ทัพฝ่ายตนคนใดก็ตามได้รับบาดเจ็บก็คือเพื่อนๆนะครับในทีมของฝ่ายศัตรูนะครับได้รับบาดเจ็บเมื่อไหร่นะครับคนที่ติดเลือดไหลนะครับก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 40% นะครับและตนเองนะครับก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับ 20% แต่ละรอบนั้นนะครับ damage จะไม่เกิน 300% ของพลังโจมตีของผู้ใช้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูความหมายของวิญญาณร้ายนะครับก็หมายความว่านะครับเมื่อตนเองตายจะสืบทอด status ทั้งหมด 10% ให้แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลานะครับต่อเนื่อง 2 รอบในที่นี้นะครับวิญญาณร้ายนี้นะครับเป็นการใช้กับฝ่ายศัตรูนะครับเมื่อแม่ทัพนะครับที่ติดวิญญาณร้ายตายนะครับก็จะสืบทอด status 10% ให้กับฝ่ายเรานะครับ status นะครับที่สืบทอดนั้นนะครับจะไม่เกิน 25% ของ status ตนเองนะครับและจะทำการลด buff โจมตีและป้องกันที่ตนเองได้รับ 10% ก็คือลด buff โจมตีและลด buff ป้องกันของศัตรูลงนะครับ 10% และจะทำการเพิ่ม debuff โจมตีและ debuff ป้องกันที่ตนเองได้รับนะครับ 10% debuff นะครับก็คือ buff ที่ไม่ดีนะครับก็จะทำการเพิ่มให้กับศัตรู 10% นะครับและเมื่อทหารนะครับแม่ทัพฝ่ายเพื่อนใดก็ตามนะครับได้รับ debuff ประเภท status นะครับก็จะมีโอกาส 50% ที่ตนเองจะได้รับคัดลอกไป 1 ชุดนะครับทุกรอบนั้นนะครับจะกระตุ้นได้สูงสุด 3 ครั้ง ก็หมายความว่าเพื่อนแม่ทัพของฝ่ายตรงข้ามเรานะครับคนใดก็ตามได้รับ debuff ประเภท status มานะครับคนที่ติดวิญญาณร้ายนี้นะครับก็จะมีโอกาส 50% ที่จะได้รับคัดลอกไปนะครับ1ชุด ต่อมานะครับก็จะเป็นความหมายของทักษะนักฆ่านะครับอันนี้คือ buff ให้แก่ทีมเรานะครับ เมื่อครั้งถัดไปนะครับได้รับ damage ทะลุโล่ป้องกัน damage ส่วนเกินนะครับจะถูกโล่ดูดซับไว้นะครับในแต่ละรอบนั้นนะครับก่อนตนเองลงมือนะครับตัวละครฝ่ายศัตรูทุกครั้งที่ออก turn ตนเอง damage ครั้งถัดไปนะครับจะทำการเสริม damage พรีเมียมนะครับของ 5% ของค่า HP สูงสุดของเป้าหมายก็หมายความว่าก่อนที่ฝ่ายศัตรูจะออก turn นะครับคนที่ติดทักษะนักฆ่านะครับก็จะได้รับการเสริม damage พรีเมียมนะครับคิดจาก 5% ของค่า HP สูงสุดของเป้าหมายก่อนตัวเองลงมือนะครับตัวละครฝ่ายศัตรูทุกครั้งที่ออก turn ก็จะมีโอกาส 5% นะครับที่จะได้รับต้านพรีเมียม 1 ครั้งอันนี้หมายถึงว่าต้านพรีเมียมนี่ buff ให้แก่ฝ่ายเรานะครับต้านพรีเมียมนั้นนะครับก็จะหมายความว่าเมื่อทำการกระตุ้นนะครับจะทำการเลี่ยง damage การลงมือและเอฟเฟกต์ศัตรูนะครับรวมถึงต้าน damage พรีเมียมได้ด้วยนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดเด่นไร้เทียมทานนะครับก็จะเป็นส่วนเสริมของท่าประสานนี้นะครับก็จะมีปิดกั้นท่าประสานใน turn แรกนะครับ2การเคลื่อนที่แรกของแม่ทัพศัตรูจะทำการลดฟื้นฟูค่าท่าประสาน1แต้มนะครับหมายถึงว่าใน turn แรกนะครับถ้าแม่ทัพของศัตรูนะครับเคลื่อนที่2เคลื่อนที่แรกนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่1กับตัวที่2นะครับจะทำการลดการฟื้นฟูค่าท่าประสานของศัตรูลงครับ1แต้มก็จะทำให้ท่าประสานของศัตรูนั้นลดลงแล้วก็ท่าประสานจะใช้ได้ช้าลงนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นทะลุท่าประสานนะครับในทุกรอบนั้นนะครับท่าประสานแรก critical damage จะเพิ่มขึ้น 30% ก็จะหมายถึงว่านะครับในทุกรอบเลยนะครับที่ท่าประสานแรกจะออก skill นะครับค่า critical damage นั้นนะครับจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับและนี่นะครับก็จะเป็นคำอธิบายทั้งหมดของท่าประสานนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูการออก skill ที่ทดลองตีใน dungeon ดูนะครับว่า skill ท่าประสานนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ
ลมพายุสายฟ้าฟาด
ก็จะเห็นว่านะครับเมื่อเริ่มต้นเกมมาได้แป๊บเดียวนะครับท่าประสานก็ออกเลยนะครับจะเห็นว่านะครับเมื่อโจมตี skill ออกไปนะครับฝ่ายของเราจะได้ลมคลั่งหักกระดูกและทักษะนักฆ่านะครับส่วนฝ่ายศัตรูนั้นนะครับก็จะได้วิญญาณร้ายนะครับแต่ตรงในรูปนะครับขึ้นว่าเป็นผีชั่วร้ายนะครับ เราลองมาดูสถานะ debuff ของศัตรูดูบ้างนะครับว่าศัตรูติดอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราดูนะครับจะเห็นว่าศัตรูนั้นจะติดสถานะเลือดไหลและวิญญาณร้ายทั้งหมดเลยนะครับก็จะติดกันทั้งทีมเลยนะครับโดยสรุปแล้วนะครับท่าประสานนี้นะครับก็จะเป็นการรวม skill ระหว่างของจกหยงนะครับกับโกซุนนะครับก็จะนำ skill ของทั้งสองแม่ทัพนี้มารวมกันนะครับก็จะเห็นว่าจะมีสถานะเลือดไหลของจกหยงมารวมอยู่ด้วยนะครับ สถานะเลือดไหลนี้นะครับจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะแรงนะครับลักษณะของการทำ damage จะคล้ายๆกับสถานะแผดเผานะครับซึ่งสถานะแผดเผานั้นนะครับก็จะมีการระเบิดแผดเผานะครับและสถานะเลือดไหลก็เช่นกันนะครับก็จะมีการระเบิดแบบเลือดไหลด้วยนะครับก็คือระเบิดทีนึงนะครับเลือดก็เกือบจะหมดหลอดเลยนะครับ ในส่วนของการดึง skill ของโกซุนมานั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิญญาณร้ายนะครับเมื่อตนเองตายนั้นนะครับก็จะมีการสืบทอด status ทั้งหมดนะครับ 10% ให้แก่ฝ่ายศัตรูนะครับก็คือศัตรูตายจะสืบทอดให้กับฝ่ายเรานั่นเองนะครับก็จะทำให้ฝ่ายเราได้รับ status ของฝ่ายศัตรูที่ตายไปนะครับและถ้าสังเกตดูนะครับ skill ท่าประสานในช่วง gen หลังๆนั้นนะครับการออก skill จะไวขึ้นนะครับเพราะจะมีการดูดพลังงานท่าประสานนะครับอย่างเช่นท่าประสานนี้นะครับก็จะดูดได้ถึง2แต้มเลยนะครับและไม่ใช่แค่เพิ่มท่าประสานให้แก่เรานะครับยังจะลดท่าประสานของศัตรูได้1แต้มนะครับแถมในทุกรอบนะครับที่ท่าประสานแรกนะครับออก skill นะครับก็จะเพิ่ม damage critical นะครับ 30% เลยนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นท่าประสานที่น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นว่านะครับถ้าหากใครยังไม่มีใช้นะครับ ก็ลองมาศึกษาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวเองชอบ skill แบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคิดว่าดีนะครับ คิดว่าชอบก็จัดได้เลยนะครับ ก็เป็นว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าหากใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ได้โปรดนะครับทำการกดให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แต่ขอย้ำนะครับ กดทีเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องกด 2 ครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ